หัวข้อการนำเสนอ ความปลอดภัยและทักษะในปฏิบัติการเคมี อุบัติเหตุจากสารเคมี และการวัดสาร ความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมี การทำปฏิบัติการเคมีส่วนใหญ่ต้องมีความเกี่ยวข้องกับสารเคมี อุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ ซึ่งผู้ทำปฏิบัติการต้องตระหนักถึงความปลอดภัยของตนเอง ผู้อื่นและสิ่งแวดล้อม โดยผู้ทำปฏิบัติการควรทราบเกี่ยวกับประเภทของสารเคมีที่ใช้ ข้อควรปฏิบัติในการทำปฏิบัติการเคมี และการกำจัดสารเคมีที่ใช้แล้วหลังเสร็จสิ้นปฏิบัติการ ประเภทของสารเคมี สารเคมีมีหลายประเภท แต่ละประเภทมีสมบัติแตกต่างกัน สารเคมีจึงจำเป็นต้องมีฉลากที่มีข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นอันตรายของสารเคมี เพื่อความปลอดภัยในการจัดเก็บ การนำไปใช้ และการกำจัด โดยฉลากของสารเคมีที่ใช้ในห้องปฏิบัติการควรมีข้อมูลดังนี้ หนึ่ง ชื่อผลิตภัณฑ์ สอง รูปสัญลักษณ์ และความเป็นอันตรายของสารเคมี สาม คำเตือน ข้อมูลความเป็นอันตรายและข้อควรระวัง สี่ ข้อมูลของบริษัท ผู้ผลิตสารเคมี ดังรูป บนฉลากบรรจุภัณฑ์มีสัญลักษณ์และความเป็นอันตรายที่สื่อความหมายได้ชัดเจน เพื่อให้ผู้ใช้สังเกตได้ง่าย สัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายมีหลายระบบ ในที่นี้จะกล่าวถึงสองระบบที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายคือ
Globally Harmonized System of Classification and Labeling of Chemicals and National Fire Protection Association Hazard Notification System.
สำหรับสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายในระบบ เอ็น เอฟ พี เอ จะใช้สีแสดงความเป็นอันตรายในด้านต่างๆได้แก่ สีแดงแทนความไวไฟ สีน้ำเงินแทนความเป็นอันตรายต่อสุขภาพ สีเหลืองแทนความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาเคมีโดยใส่เลขศูนย์ถึงสี่เพื่อระบุความเป็นอันตรายจากน้อยไปหามาก และช่องสีขาวใส่อักษรหรือสัญลักษณ์ที่แสดงสมบัติที่เป็นอันตรายด้านอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นแอมโมเนียและกรดไฮโดรคลอริก ข้อควรปฏิบัติในการปฏิบัติการเคมี ก่อนทำปฏิบัติการเคมีควรศึกษาขั้นตอนหรือวิธีทำการปฏิบัติการให้เข้าใจ วางแผนการทดลองหากมีข้อสงสัย ต้องสอบถามผู้สอนก่อนที่จะทำการทดลอง จากนั้นศึกษาข้อมูลของสารเคมีที่ใช้ในการทดลองเทคนิคการใช้เครื่องมือหรือวัสดุอุปกรณ์ตลอดจนวิธีการทดลองที่ถูกต้อง และปลอดภัยและแต่งกายให้เหมาะสมเช่น สวมกางเกงหรือกระโปรงยาว สวมรองเท้าที่มิดชิด ขณะทำปฏิบัติการข้อปฏิบัติโดยทั่วไป สวมแว่นตานิรภัยสวมเสื้อคลุมปฏิบัติการที่ติดกระดุมทุกเม็ด ควรสวมถุงมือเมื่อต้องใช้สารกัดกร่อนหรือสารที่มีอันตราย ควรสวมผ้าปิดปากเมื่อต้องใช้สารเคมีที่มีไอระเหย และทำปฏิบัติการในที่ที่มีอากาศถ่ายเท ห้ามรับประทานอาหารเครื่องดื่ม หรือทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำปฏิบัติการ ไม่ทำการทดลองในห้องปฏิบัติการตามลำพังเพียงคนเดียว เพราะเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นจะไม่มีใครทราบและไม่อาจช่วยได้ทันที หากเกิดอุบัติเหตุในห้องปฏิบัติการต้องแจ้งให้ครูผู้สอนทราบทุกครั้ง ไม่เล่นและไม่รบกวนผู้อื่นในขณะที่ทำปฏิบัติการ ปฏิบัติตามขั้นตอนและวิธีการอย่างเคร่งครัด ไม่ทำการทดลองใด ๆ ที่นอกเหนือจากที่ได้รับมอบหมาย และไม่เคลื่อนย้ายสารเคมี เครื่องมือ และอุปกรณ์ กลาง ที่ใช้ร่วมกัน นอกจากได้รับอนุญาตจากครูผู้สอนแล้วเท่านั้น ไม่ปล่อยให้อุปกรณ์ให้ความร้อน เช่น ตะเกียงแอลกอฮอล์ เตาแผ่นให้ความร้อน ทำงานโดยไม่มีคนดูแล หลังจากใช้งานเสร็จแล้วให้ดับตะเกียงแอลกอฮอล์หรือปิดเครื่องและถอดปลั๊กไฟออกทันที ควรปล่อยไว้ให้เย็นก่อนการจัดเก็บ เมื่อใช้เตาแผ่นความร้อนต้องระวังไม่ให้สายไฟ พาด ข้อปฏิบัติในการใช้สารเคมี อ่านชื่อสารเคมีบนฉลากให้แน่ใจก่อนนำสารเคมีไปใช้ การทำปฏิกิริยาของสารในหลอดทดลองต้องหันปากหลอดทดลองออกจากตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอ ห้ามชิมหรือสูดดมสารเคมีโดยตรง ถ้าจำเป็นต้องทดสอบกลิ่น ให้ใช้มือโบกให้ไอของสารเข้าจมูก การเจือจางกรดห้ามเทน้ำลงกรดแต่ให้เทกรดลงน้ำเพื่อใช้น้ำปริมาณมากถ่ายเทความร้อนที่เกิดจากการละลาย ให้เทสารเคมีที่เหลือจากการเท หรือตักออกจากขวดสารเคมีแล้วกลับเข้าขวดอย่างเด็ดขาด ให้เทใส่ภาชนะทิ้งสารที่จัดเตรียมไว้ เมื่อสารเคมีหกในปริมาณเล็กน้อย ให้กวาดหรือเช็ด แล้วทิ้งลงในภาชนะสำหรับทิ้งสารที่เตรียมไว้ในห้องปฏิบัติการ หากหกในปริมาณมาก ให้แจ้งครูผู้สอน เพื่อป้องกันความเสียหายจากการสัมผัสสารเคมี หลังทำปฏิบัติการ ทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องแก้ว แล้ววางหรือเก็บในบริเวณที่จัดเตรียมไว้ให้ รวมทั้งทำความสะอาดโต๊ะปฏิบัติการ ก่อนออกจากห้องปฏิบัติการ ให้ถอดอุปกรณ์ป้องกันอันตราย เช่น เสื้อคลุมปฏิบัติการ แว่นตานิรภัย ถุงมือ เป็นต้น ในการทำปฏิบัติการเคมีเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั้น สามารถทำได้หลายวิธี เช่น ออกแบบการทดลองที่ก่อไม่ให้เกิดของเสียที่เป็นอันตราย ได้ใช้สารเคมีและปฏิกิริยาเคมีที่ปลอดภัยและมีความคุ้มค่าในการใช้พลังงาน ใช้อุปกรณ์ทดแทนสำหรับทำปฏิบัติการแบบย่อส่วน เพื่อเป็นการลดใช้สารเคมีและพลังงาน อีกทั้งยังสามารถลดปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นได้อีกด้วย และอย่าลืมเขียนบันทึกผลการทดลองข้อสังเกตและข้อผิดพลาด การกำจัดสารเคมี สารเคมีที่ใช้แล้วหรือเหลือใช้จากการปฏิบัติการเคมีจำเป็นต้องมีการกำจัดอย่างถูกวิธี เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิต การกำจัดสารเคมีแต่ละประเภทสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ สารเคมีที่เป็นของเหลวไม่อันตรายที่ละลายน้ำได้และมี พี เอช เป็นกลางปริมาณไม่เกินหนึ่งลิตร สามารถเทลงอ่างน้ำและเปิดน้ำตามมากๆได้ สารละลายเข้มข้นบางชนิดเช่นกรดไฮโดรคลอริก โซเดียมไฮดรอกไซด์ไม่ควรทิ้งลงอ่างน้ำหรือบ่อน้ำทันที ควรเจือจางก่อนเทลงอ่างน้ำ ถ้ามีปริมาณมากต้องทำให้เป็นกลางก่อน สารเคมีที่เป็นของแข็งไม่อันตราย ปริมาณไม่เกินหนึ่งกิโลกรัม สามารถใส่ภาชนะที่ปิดมิดชิด พร้อมทั้งติดฉลากชื่อให้ชัดเจน ก่อนทิ้งในที่ที่จัดเตรียมไว้ สารไวไฟ ตัวทำละลายที่ไม่ละลายน้ำ สารประกอบของโลหะเป็นพิษ หรือสารที่ทำปฏิกิริยากับน้ำ ห้ามทิ้งลงอ่างน้ำ ให้ทิ้งไว้ในภาชนะที่ทางห้องปฏิบัติการจัดเตรียมไว้ให้ กรณีที่สารโดนร่างกายควรรีบล้างออกทันที ข้อควรระวัง ห้ามทิ้งสารลงในบ่อระบายน้ำ ดิน หรือโถส้วม ควรศึกษาข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีแต่ละชนิดก่อนใช้งาน ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ผลิตเกี่ยวกับวิธีการใช้งาน และการกำจัดสารเคมีเป็นต้น อุบัติเหตุจากสารเคมี ในการปฏิบัติการเคมีอาจเกิดอุบัติเหตุต่างๆ จากการใช้สารเคมีได้ ซึ่งหากผู้ทำปฏิบัติการมีความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จะสามารถลดความรุนแรงและความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ โดยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากอุบัติเหตุจากการใช้สารเคมี มีข้อปฏิบัติดังนี้ การปฐมพยาบาลเมื่อร่างกายสัมผัสกับสารเคมี ถอดเสื้อผ้าบริเวณที่เปื้อนสารเคมีออก และซับสารเคมีออกจากร่างกายให้มากที่สุด กรณีสารเคมีที่ละลายน้ำได้ เช่น กรดหรือเบส ให้ล้างบริเวณที่สัมผัสสารเคมีด้วยการเปิดน้ำไหลผ่านปริมาณมาก กรณีเป็นสารเคมีที่ไม่ละลายน้ำ ให้ล้างบริเวณที่สัมผัสสารเคมีด้วยน้ำสบู่ การปฐมพยาบาลเมื่อสารเคมีเข้าตา ตะแคงศีรษะ โดยให้ตาด้านที่สัมผัสสารเคมีอยู่ด้านล่าง ล้างตาโดยเปิดน้ำเบาๆไหลผ่านดั้ง จมูก ให้น้ำไหลผ่านตาข้างที่โดนสารเคมี พยายามลืมตาและกรอกตาในน้ำอย่างน้อย สิบ นาที หรือจนกว่าจะแน่ใจแล้ว ระวังไม่ให้น้ำเข้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วนำส่งแพทย์ทันที การปฐมพยาบาลเมื่อสูดดมแก๊สพิษ ยกตัวอย่าง เมื่อมีแก๊สพิษเกิดขึ้นต้องรีบออกจากบริเวณนั้น และไปบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทและสะดวกทันที การปฐมพยาบาลเมื่อโดนความร้อน แช่น้ำเย็นหรือปิดแผลด้วยผ้าชุบน้ำจนหายปวดแสบร้อน แล้วทายาขี้ผึ้งสำหรับไฟไหม้ หากเกิดบาดแผลใหญ่ให้นำส่งแพทย์ และกรณีสารเคมีเข้าปาก ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำตามเอกสารความปลอดภัยแล้วนำส่งแพทย์ทุกกรณี การวัดปริมาณสารในปฏิบัติการเคมีจำเป็นต้องมีการชั่งตวงและการวัดปริมาณสาร ซึ่งการชั่งตวงวัดมีความคลาดเคลื่อนที่อาจเกิดจากอุปกรณ์ที่ใช้ หรือผู้ทำปฏิบัติการที่จะส่งผลต่อการทดลองที่ได้มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า เกินค่าความจริง ความน่าเชื่อถือของข้อมูลสามารถพิจารณาได้จากสองส่วนด้วยกันคือความเที่ยงและความแม่นของข้อมูล โดยความเที่ยงคือความใกล้เคียงกันของค่าที่ได้จากการวัดซ้ำ ส่วนความแม่นคือความใกล้เคียงของค่าเฉลี่ยจากการวัดซ้ำเทียบกับค่าจริง อุปกรณ์วัดปริมาณสาร อุปกรณ์วัดปริมาณสารเคมีที่เป็นของเหลวที่ใช้ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ มีหลายชนิด แต่ละชนิดมีขีดและตัวแสดงเลขปริมาณที่ได้จากการตรวจสอบมาตรฐาน และกำหนดความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้บางชนิด มีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยบางชนิด มีความคลาดเคลื่อนมาก ในการเลือกใช้ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมกับปริมาตรและระดับความแม่นยำที่ต้องการเช่น บีกเกอร์ ขวดลูกกรวยและกระบอกตวง บีกเกอร์เป็นเครื่องแก้วที่ใช้ในการทดลองทางเคมี มีลักษณะเป็นภาชนะทรงสูง และปากกว้าง มักใช้ในการผสมสารหรือเก็บสารเคมีในปริมาณน้อย บีกเกอร์มีหลายขนาดให้เลือกใช้ตามความต้องการของการทดลอง และมีปริมาตรในระดับมิลลิลิตร มีลักษณะจะงอยเหมือนปากนก ขวดรูปกรวยเป็นเครื่องแก้วที่ใช้ในการทดลองทางเคมี มีลักษณะเป็นขวดที่มีฐานกว้างและปากแคบ มักใช้ในการผสมสารหรือเก็บสารเคมีในปริมาณน้อย ขวดรูปกรวยมีประโยชน์ในการลดการกระเซ็นของสารเคมี เมื่อเขย่าหรือผสมสาร และยังช่วยให้สามารถเทสารได้อย่างแม่นยำขึ้นอีกด้วย กระบอกตวงเป็นเครื่องมือวัดปริมาณสารของเหลว ที่ใช้ในการทดลองทางเคมี หรือในห้องปฏิบัติการ มีลักษณะเป็นกระบอกยาว และมีขีดบอกปริมาตรที่แม่นยำ กระบอกตวงมักใช้ในการวัดปริมาณของสารเคมีหรือของเหลวต่างๆ ในปริมาณที่ต้องการความแม่นยำสูงนั่นเอง มีขีดบอกปริมาตรระดับมิลลิลิตร ปิเปตเป็นอุปกรณ์วัดปริมาตรที่มีความแม่นสูง ซึ่งใช้สำหรับการถ่ายเทของเหลว ปิเปตที่ใช้กันทั่วไปมีสองแบบคือ แบบปริมาตร ซึ่งมีกระบอกตรงกลางที่มีขีดปริมาตรเพียงค่าเดียว และแบบใช้ตวง มีขีดปริมาตรหลายค่า และยังมีความยาวแตกต่างกันออกไป บิวเรตเป็นอุปกรณ์สำหรับถ่ายเทของเหลวในปริมาตรต่างๆ ความต้องการมีลักษณะเป็นทรงกระบอกยาว มีขีดบอกปริมาตร และมีอุปกรณ์ควบคุมการไหลผ่านของเหลวที่เรียกว่า ก๊อกเปิดปิดนั่นเอง และยังทำให้สามารถคำนวณความเข้มข้นของสารได้อย่างแม่นยำอีกด้วย ขวดกำหนดปริมาณเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเตรียมสารละลายที่มีความเข้มข้นและความแม่นยำสูง ขวดกำหนดปริมาณมีลักษณะเป็นขีดบอกปริมาตรที่แม่นยำ และมักใช้ในการเตรียมสารละลายที่มีความเข้มข้นโดยเฉพาะ มีขีดบอกปริมาตรเพียงขีดเดียว มีจุกปิดสนิทขวดกำหนดปริมาตรมีหลากหลายขนาด โดยสามารถคำนวณความเข้มข้นของสารได้อย่างแม่นยำอีกด้วย